สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องป่ายสุโภสุคน วันนี้คุณโควิดได้ล้อมเราไว้หมดแล้ว คุณโควิดได้ล้อมเราไว้หมดแล้ว ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับพี่น้อง ผมมีตัวช่วย แบบนี้ครับพี่น้อง คุณโควิดไม่กล้าเข้าใกล้ครับพี่น้องไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับ ตัวช่วยดีๆของเราก็เนี่ยครับพี่น้อง ป้องปาย
เอาขวดน้ำมาเอาขวดวะ
ช่วยได้เยอะทีเดียวรอดมาหลายครั้งแล้วครับพี่น้อง ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับพี่น้องลองดูนะครับผมคุณโควิดไม่กล้าเข้าใกล้แน่นอนครับพี่น้อง